PR พาเที่ยวพามาชมความยิ่งใหญ่ของวัดศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดพิษณุโลก วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร หรือที่คนส่วนใหญ่เรียกกันว่าวัดใหญ่นะคะ
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนพุทธบูชา ริมฝั่งแม่น้ำน่านด้านทิศตะวันออก ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดพิษณุโลก เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ประดิษฐานพระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่รับการยกย่องว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เป็นวัดที่มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มีสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และประติมากรรมที่งดงามยิ่ง ถือได้ว่าเป็นมรดกทางศิลปวัฒนธรรมอันล้ำค่าของเมืองพิษณุโลก วันนี้จะพาทุกท่านมากราบไหว้พระพุทธชินราช หรือหลวงพ่อใหญ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ
และนี่ก็เป็น องค์พระพุทธชินราชนะคะ คน ก็จะมาสักการะกัน หนาแน่นนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็น องค์พระพุทธชินราชนะคะ ในศาลา ซึ่งในศาลาเนี่ย เราจะเห็นว่ามีความวิจิตรงดงามนะคะของ การ สร้างองค์พระปฏิมานะคะที่มีเครื่องทรง แล้วก็ เชื่อกันว่าเทวดาเป็นผู้สร้างขึ้นนะคะ รวมถึง โบสถ์นะคะเป็นโบสถ์ ที่ ตกแต่ง อย่างงดงามนะคะ และมี พุทธศาสนิกชนนะคะ เข้ามากราบไหว้นมัสการเป็นจำนวนมาก จะพาทุกท่านนะคะกราบไหว้นมัสการ บูชาพระพุทธชินราชที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ ทุกท่านนั่งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ หลังจากนั้นก็พูดว่าอิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหมิ อโรโค สุขิโต สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิลาโภ ชโยโหตุ สัพพทา พุทธชินราชา อภิปาเลตุ มังนะโมพุทธายะ สาธุค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ มีท้าวเวสสุวรรณซึ่งเป็นยักษ์นะคะ ที่รักษาองค์พุทธชินราชอยู่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไหว้นะคะ เป็นคาถาบูชาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตั้งนะโมสามจบ ภาวนาน้อมบูชาองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชนะคะ พูดว่า สัทธา พุทธชินราชา อภิปาเลตุ มัง นะโมพุทธายะ และระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ และภาวนาบูชาขอพรท้าวเวสสุวรรณว่า ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเย กายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ เวสสะพุสะ เวสสุวรรณัสสะ คทาวุธัง เทวประสิทธิเม และขอให้ทุกท่านขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะคะ ตามความเชื่อและความนับถือของท่านนะคะ วันนี้อาจารย์พาทุกท่านนะคะ มากราบนมัสการสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าท่านเคยตั้งถิ่นทัพนะคะ ตั้งฐานทัพ สู้รบกับข้าศึกศัตรูนะคะณเมืองพิษณุโลกแห่งนี้นะคะ ก็กราบบูชาท่านพร้อมกันนะคะ ตั้งนะโมสามจบ แล้วก็พูดว่านะมามิ ศิรสา พิมพัง พุทธญาณนเรศวร สัพพะทุกขะสเมตตารัง สันติทัง สุขทัง สทาติ แล้วก็กราบขอพรท่านนะคะ ในจุดนี้นะคะ ทุกท่านจะเห็นว่าองค์พระนเรศวรนะคะ จะมีอยู่สองปางนะคะ ปางหนึ่งก็จะเป็นปางที่เทน้ำนะคะ และอีกปางหนึ่งจะเป็นปางที่ท่านถือดาบสู้รบนะคะ ซึ่งจุดนี้ศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนั้นนะคะ ในวิหาร วัดใหญ่แห่งนี้นะคะ ยังมี องค์เสด็จพ่อร.5นะคะ หรือพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ 5 ซึ่งท่านใดที่มีความเคารพศรัทธาท่านนะคะ ท่านจะให้คุณ ให้พรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน เรื่องของการรับราชการ เรื่องของการดำรงตำแหน่งที่ใหญ่นะคะ ก็กราบขอพรท่านได้ตามนี้นะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกัน และพูดว่า อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธนาเมอิ อิเมนา พุทธตังโสอิ อิโสตัง พุทธปิติอิ พระสยามินโท วโรอิติ พุทธสังมิ อิติอรหัง สหัสกายัง วรังพุทโธ นโมพุทธายะ มาสีสะมานัง สาธุนะคะ ทุกท่านก็กราบขอพร ตาม ที่ทุกท่านปรารถนานะคะ
ภายในวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร นอกจากจะมีพระวิหารหลวงที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชแล้ว ยังมีพระอัฏฐารส พระพุทธรูปปางห้ามญาติ สูงประมาณ 10 เมตร มีพระสังกัจจายน์ พระอรหันต์แห่งโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ มีหลวงพ่อดำ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยให้เราได้กราบไหว้ไปพร้อมๆกันนะคะ
สำหรับจุดนี้นะคะจะเป็นวิหารของพระสังกัจจายน์นะคะ เชิญทุกท่านมากราบไหว้พร้อมๆกันเลยค่ะ วิหารพระสังกัจจายน์และองค์พระสังกัจจายน์ประดิษฐานในวิหารทางใต้ของวิหารพระพุทธชินราช เป็นพุทธมหาสาวกที่สำคัญ วัสดุก่ออิฐถือปูน มีรูปร่างทรงอ้วนเตี้ยท้องใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้าง 3 ศอก 5 นิ้ว สูง 2 ศอก 2 นิ้ว พระพักตร์ยิ้มแย้ม มีเมตตา อารมณ์ดี สร้างในสมัยอยุธยา ซึ่งถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ผู้ที่ต้องการบุตรให้อธิษฐานแล้วตีระฆังจะได้สมปรารถนา ใครอยากได้บุตรหญิง บุตรชายให้อธิษฐาน แล้วกราบกราน จิตมุ่งมา่ปรารถนา เสร็จแล้วหนอเคาะระฆังตั้งสัจจา เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์ฤทธิเกรียงไกร พาทุกท่านกราบบูชาพระสังกัจจายน์กล่าวนโมสามจบพร้อมกันนะคะ แล้วก็บูชาว่า อิมินาสการเรนะ สาวกะสังโฆ กัจจายนะเถโร มหาเตชวันโต พุทธโภคาวโร ปาริมิตาโร อิทธิฤทธิติตะ มนะตัง สรณังคัจฉามินะคะ ท่านใดที่ประสงค์ที่จะอยากได้บุตร ไม่ว่าบุตรหญิงหรือบุตรชายนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านพูดคำกล่าวเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานขอพรแด่พระสังกัจจายน์ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเป็นตัวแทนทุกท่านนะคะ ในการเคาะระฆังให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้รับทราบและรับรู้นะคะ สำหรับจุดนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อองค์ดำ ซึ่งอาจารย์จะพาทุกท่านนะคะ กราบบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์ดำนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็พูดว่า อิติปิโส ภควา กาลวัณณะพุทธปฏิมัง อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ พุทธบารมีสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ดำ ที่ข้าพเจ้าได้บูชาแล้ว จะมีอานุภาพพลานุภาพ บุญญฤทธิ์อันยิ่งใหญ่ ดลบันดาลส่งผลให้ข้าพเจ้า มีอุดมมงคลสูงสุดในตัวข้าพเจ้า และครอบครัว ธุรกิจการงานของข้าพเจ้า จงชนะตลอด ปลอดภัยตลอด ร่ำรวยตลอด ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บตลอดชีวิต มีพลานามัยที่สมบูรณ์ยิ่ง ในที่สุดขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาได้ดวงตาเห็นธรรม รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ ขอให้ข้าพเจ้าจงรู้ธรรมด้วยเทอญ อาจารย์จะพาทุกท่านมากราบไหว้นมัสการพระอัฏฐารสนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหลังอาจารย์นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในประเทศไทยที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้กราบไหว้นมัสการไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พูดตามนะคะ ยาวะ พุทโธติ นามัมปิ โลเก ปวัตตติ ตาวะ พุทธสาสนัง ปติฏฐา ตุ อยันฐานิ อัฏฐารสะ พุทธปฏิมา อิเมหิ นานาสการเรหิ อภิปูชิตา เอสัสสานุภาเวนะ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิลาภัง สิทธิธนัง สิทธิมังคลัง สิทธิสิริ สิทธิชโย ทีฆายุโก อโรโค โหตุเม สัพพทา นชาลิติ คำแปลนะคะ สุภาสิริพระนามว่าพุทโธยังปรากฏไปเป็นในโลกตราบใด ขอให้พระศาสนาของสมเด็จพระพุทธเจ้าจงประดิษฐานตราบนั้น บัดนี้ข้าพเจ้าขอบูชาหลวงพ่อพระพุทธปฏิมาอัฏฐารสด้วยเครื่องสักการะต่างๆเหล่านี้ ด้วยอานุภาพแห่งการบูชานี้ขอความสำเร็จแห่งหน้าที่ ความสำเร็จแห่งงาน ความสำเร็จแห่งลาภ ความสำเร็จแห่งทรัพย์ ความสำเร็จแห่งความมงคล ความสำเร็จแห่งความสิริ ความสำเร็จแห่งชัยชนะ จงเป็นผู้ที่มีอายุยืนปราศจากโรคภัย จงมีแก่ข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อด้วยเทอญสาธุนะคะ จุดนี้นะคะก็เป็นการสร้างพระพุทธรูป ที่ท่านเจ้าภาพนะคะได้สร้างถวายไว้ที่วัดนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าการถวายพระพุทธรูปเนี่ยทำให้จิตวิญญาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ล่วงลับไปแล้ว หรือตัวเราเองนะคะ ได้บุญกุศลนะคะ เทียบเท่ากับการบวชการบรรพชานั่นเองค่ะ
EcoCom Shop ผู้นำระบบอุปกรณ์โทรศัพท์ call center ครบวงจร ตัวแทนจำหน่าย VoIP Gateway แบรนด์ Dinstar หูฟัง call center แบรนด์ VT และ IT Phone แบรนด์ ATCOM สินค้าทุกชิ้นรับประกันจากโรงงานผู้ผลิตโดยตรง คุณภาพมาตรฐานราคาประหยัด จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รับติดตั้งระบบโทรศัพท์ในสำนักงาน โทรศัพท์ระบบ IP โทรฟรีระหว่างสาขา โดยทีมงานมืออาชีพ ให้เช่าระบบโทรศัพท์ที่เน้นการโทรออกจำนวนมาก เช่น งานทวงหนี้ งาน telesales งานขายประกัน เริ่มต้นเพียงหลักพันก็มีระบบโทรศัพท์ที่ช่วยประหยัดค่าโทรออกได้มากถึง 70%พร้อมระบบบันทึกเสียงสนทนาทุกคู่สาย จัดการการโทรออกและรับสายได้ง่ายๆ การันตีโดยผู้ประกอบการทวงหนี้สำนักงานกฎหมายมากกว่า 200 แห่งทั่วประเทศ มั่นใจในการบริการ พร้อมให้คำแนะนำที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุด โทรปรึกษาฟรีที่ 063 269 8988 เราช่วยคุณประหยัดมากกว่าค่าโทรศัพท์